ก็จะพูดถึงกิจกรรมรูปถ่ายราวภาพวาด โดยเริ่มเรื่องราวนี้เริ่มมาจากเด็กสาวชาวอินาซึมะที่ชื่ออาซากิริได้มีคำร้องขอให้นักผจญภัยที่มีกล้องถ่ายรูปมาช่วยงาน เพราะเธอคือผู้วาดภาพประกอบอิสระที่ต้องส่งงานให้กับโมริโกะซึ่งเป็นบรรณารักษ์ที่ดูแลงานอาซากิริ แต่ตัวเธอที่อยากออกไปหาแรงบันดาลใจที่โลกภายนอก สวนทางกับร่างกายเธอที่ไม่ค่อยแข็งแรง แต่งานก็ต้องส่ง เพราะได้เลยกำหนดแล้ว นักเดินทางที่ตกลงรับงาน มีหน้าที่คือใช้กล้องถ่ายรูปของนักเดินทางถ่ายรูปเก็บข้อมูลสถานที่ที่อาซากิริได้ระบุมา โดยเราจะได้รับสถานที่และเงื่อนไขในการถ่ายรูป โดยเงื่อนไขจะแตกต่างกันออกไป เช่น ใช้ตัวละครธาตุลม ใช้ตัวละครกองอัศวินแห่งฟาโอเนียส การหันหน้าเข้าหากล้อง หรือถ่ายในช่วงเวลานั้นๆ ก็หลังจากที่เราถ่ายรูปเสร็จก็สามารถมารับรางวัลได้ที่หน้ากิจกรรม กิจกรรมนี้ถือเป็นกิจกรรมที่ทำง่ายและแต่ได้เยอะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเข้ามาทำกิจกรรมนี้ ไม่งั้นจะพลาดรางวัลไปเยอะเลย ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ